สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Little Girl อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาขอแชร์ความรู้ภาษาจีนกวางตุ้งจากประสบการณ์ส่วนตัว เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะ ในหัวข้อนับเลขง่ายๆกันนะคะ การนับเลขก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่ง ไปเริ่มกันเลยค่ะ 零 零 ศูนย์ 一 一 หนึ่ง 二 二 สอง 三 三 สาม 四 四 สี่ 五 五 ห้า 六 六 หก 七 七 เจ็ด 八 八 แปด 九 九 เก้า 十 10 10 ถ้า 11 ถึง 19 ก็นับไล่ไปเรื่อยๆนะคะ 十一 十二 十三 十四 十五 十六 十七 十八 十九 20 20 廿 廿 20 คำว่า 20 จะพูดได้สองแบบนะคะ ทั้ง 二十 กับ 廿 ก็แปลว่า 20 เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น 21 กับ 21 ก็แปลว่า 21 เหมือนกันนะคะ ส่วน 30 ถึง 90 ก็ไล่ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ 三十 四十 五十 六十 七十 八十 九十 100 100 100 ส่วน 200 ถึง 900 ก็เหมือนกันนะคะ 二百 三百 四百 五百 六百 七百 八百 九百 101 101 101 ตรงนี้สังเกตดูเราจะมี 零 หรือว่าศูนย์มาคั่นกลางนะคะ เพราะเราไม่มีหลักสิบเลยใช้ศูนย์แทน หรือถ้าเป็น 102 เราก็จะพูดว่า 102 เป็นต้นนะคะ 110 110 110 ยกตัวอย่าง ถ้าเราอยากจะพูดว่า 150 เราก็จะพูดว่า 150 หรือถ้าเราอยากจะมีหลักหน่วยต่อท้าย อย่างเช่น 176 เราก็จะพูดว่า 176 1000，1000， 1,000 ลองพูด 2,000 ถึง 9,000 กันนะคะ 2000、3000、4000、5000、6000、7000、8000、9000 หรือถ้าเราอยากจะพูดว่า 1,500 ก็พูดว่า 1500。 1萬， 1萬， 10,000。 20,000 ถึง 90,000 ก็ไล่ไปเรื่อยๆ นะคะ 二萬、三萬、四萬、五萬、六萬、七萬、八萬、九萬 หรือถ้าเราอยากจะใส่หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น 56,799 เราก็จะพูดว่า 56799. 10萬， 10萬 100,000 หรือจะแปลตรงตัวก็ 10 หมื่นนั่นเอง หลักแสนนั้นเราจะพูดเป็นหลักสิบหมื่นนะคะ อย่างเช่น 200,000 20萬、300,000 30萬、400,000 40萬、500,000 50萬、600,000 60萬、700,000 70萬、800,000 80萬、900,000 90萬。 100萬，100萬 1 ล้าน ถ้าเราจะพูด 2 ล้าน ก็พูด 200萬、3 ล้าน 300萬、4 ล้าน 400萬、5 ล้าน 500萬、6 ล้าน 600萬、7 ล้าน 700萬、8 ล้าน 800萬、9 ล้าน 900萬 ยกตัวอย่างถ้าเราอยากจะพูด 3,200,000 เราก็จะพูด 320萬。 1000萬， 1000萬 10 ล้าน 2000萬 20 ล้าน 3000萬 30 ล้าน 4000萬 40 ล้าน 5000萬 50 ล้าน 6000萬 60 ล้าน 7000萬 70 ล้าน 8000萬 80 ล้าน 9000萬 90 ล้าน 1億， 1億 100 ล้าน 200 ล้านถึง 900 ล้าน ก็เรียงตามไปเรื่อยๆ นะคะ 二億、三億、四億、五億、六億、七億、八億、九億。
10億，10億 1,000 ล้าน 20億 2,000 ล้าน 30億 3,000 ล้าน 40億 4,000 ล้าน 50億 5,000 ล้าน 60億 6,000 ล้าน 70億 7,000 ล้าน 80億 8,000 ล้าน 90億 9,000 ล้าน วันนี้ Little Girl ขอจบการนำเสนอที่หลักพันล้านนะคะ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดหรือออกเสียงไม่ถูกต้อง 100% ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง Little Girl คนนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ Little Girl ทำหัวข้อเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 下次再見 บ๊ายบาย。